สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะกองส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ จัดประชุมบรรณาธิการในการพัฒนาสื่อดิจิทัล เพื่อการรับมือกับภัยพิบัติค่ะ นางสาวเอื้อมพรศรีภูวงศ์ผู้อำนวยการกองส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ได้กล่าวว่าการประชุมบรรณาธิการเนื้อหาสาระในการพัฒนาสื่อการเรียนรู้เกี่ยวกับการรับมือภัยพิบัติเช่นอุทกภัยแผ่นดินไหวดินถล่มวาตภัยไฟป่าฝุ่น PM 2.5 สึนามิและอุบัติภัยทางถนนโดยพัฒนาชุดความรู้หลักสูตรท้องถิ่นเกี่ยวกับการรับมือกับภัยพิบัติที่สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่และบูรณาการเข้ากับการศึกษาในทุกระดับ โดยมีการจัดทำสคริปต์เพื่อพัฒนาสื่อดิจิทัลในการสร้างองค์ความรู้ที่ถูกต้องให้กับประชาชนได้เข้าถึงแหล่งเรียนรู้ในการเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยพิบัติแต่ละประเภทซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นเวลาเกิดเหตุที่ต้องเผชิญค่ะ
ค่ะสำหรับในครั้งนี้นะคะกรมส่งเสริมการเรียนรู้โดยกองส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้เราได้จัดประชุมค่ะในการที่จะทำกรอบเนื้อหานะคะสำหรับการที่จะนำไปสู่การสร้าง สื่อดิจิทัลสำหรับที่จะรับมือกับภัยพิบัติในครั้งนี้นะคะเราก็ได้รับความร่วมมือนะคะจากหน่วยงานภาคีเครือข่ายรวมทั้ง หน่วยงานสถานศึกษาในสังกัดของสกร.หรือกรมส่งเสริมการเรียนรู้ของเราเนี่ยในโดยทุกมิตินะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภัยพิบัติที่เกิดจากภัยธรรมชาติอย่างเช่นอุทกภัยนะคะหรือภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากแผ่นดินไหว นะคะหรือแม้กระทั่งภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากอัคคีภัยนะคะซึ่งในภัยพิบัติทั้ง8ประเภทนะคะที่เราได้นำมาเสนอกันในครั้งนี้นะคะก็จะนำไปสู่การผลิตสื่อที่สร้างสรรค์นะคะซึ่งสื่อในการสร้างสรรค์ในครั้งนี้เนี่ยเรามองไปถึงในเรื่องของการต่อยอดและการขยายผลนะคะเพื่อที่จะผลิตสื่อ แอนิเมชันนะคะหรือคลิปวิดีโอในรูปแบบที่ สามารถที่จะเข้าถึงแหล่งเรียนรู้เข้าถึงผู้รับบริการและในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของ two way คือให้ผู้รับบริการสามารถที่จะเข้าสื่อของเราได้โดยง่ายนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยกระบวนการเราไม่ได้มองแค่ในเรื่องของสื่อที่เป็นเทคโนโลยีอย่างเดียวนะคะเรามองเป้าของเราเนี่ยไปถึงกลุ่มเป้าหมายของเราที่อยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะ รองรับในเรื่องของสื่อหรือเทคโนโลยีที่ต้องใช้สัญญาณ Wi-Fi หรือใช้เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆได้เราจึงมองในตรงนี้เรื่องของแผนที่2ของเรานะคะก็คือเครื่องมือที่เป็นคู่มือในลักษณะที่เป็นเอกสารนะคะเป็นคู่มือที่คุณครูเนี่ยสามารถที่จะถือและ พกพาในการที่จะไปสื่อสารเนี่ยให้กับกลุ่มเป้าหมายเราที่เป็นประชาชนเนี่ยได้เข้าถึงการรับมือกับภัยพิบัติได้ง่ายค่ะ แน่นอนที่สุดค่ะ สิ่งที่ทุกท่านเนี่ยจะได้เห็นนะคะ ในลำดับต่อไปที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้เนี่ยจะผลิตสื่อที่เรียกว่าสื่อเพื่อรับมือกับภัยพิบัติในลักษณะของภัยพิบัติทั้ง 8 ประเภท ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่เป็นการเสริมภูมินะคะ แล้วก็สร้างทักษะชีวิตเนี่ยให้กับประชาชนทุกช่วงวัยเนี่ยได้มองเห็นนะคะว่าระบบของการป้องกันนะคะ ระบบของการรับมือ ระบบของการเยียวยาหรือฟื้นฟูเนี่ยเราจะต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างไร ในคราวนี้ที่เราประชุมหารือกัน และเรามีการทำทั้งในเรื่องของสคริปต์นะคะ แล้วก็ storyboard ซึ่งถอดออกมาจากกรอบเนื้อหาที่เราวางเอาไว้เนี่ยมีความโดดเด่นแค่ไหน แล้วท่านจะเข้าใจค่ะว่าทำไมกรมส่งเสริมการเรียนรู้ถึงได้มองแล้วก็เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ค่ะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ ขอบคุณค่ะ